กันมาบ่ทันนี่ดอก
ไงอยากมั่วกินเสพเลยเนาะเนาะ
ทันอยู่ตีมันเป็นอะไรเราแห้งเออ เด็กมีแห้ง เฮ็ดให้อันนี้
คือเอามา
พี่น้องเลยเนาะ มาเทือนหอดซานพี่น้องเลย บ่ได้ไป พี่น้องเลย คนบ่ตกถึกบ่ ฮะ
ถึงแล้ว
ใส่รถไอ้รถที่ ไปรถพี่เนาะพี่น้องเลย เอามาฮอดเทือนฮอดซานเรียบร้อยพี่น้องเลยมาแต่หาน้องบุตรทวีผู้ดีว่าสิไป
เอามาทุกคนจะแกไว้
เอ่อพลานกับผู้ดี เอ่อบ่ได้ไปพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า เอาไว้เห็นแล้วเราไว้ตลอดภายในเสียไปแล้วบ่
ไปแต่ก็บ่ได้บิดบิดหมอดได้ยันไฟระเบิด
เอาแต่บ่ได้หมดรถบ่ มันเบิดแล้วจ้ะ <laughs>
เออ
เบิดมืดเว้นเลยเออ จังว่าไปเบิด มันก็ <laughs> อากระปุกเราเด้ <laughs> เอาพี่น้องเลย บ่ยากว่าสิไปเยี่ยมทาง เฒ่าพ่อพี่น้องเลยพอดีว่า ทางเฒ่าพ่อเราบ่ สบายเนาะ ก็เลยสิไปเยี่ยมไปยามแล้วว่าสิขึ้นพระลานแหละบัดจักก็ได้เฒ่าพ่อบัดยังอยู่ห้องหมออยู่บัด ก็เลย อยู่นำเราก่อนสักคืนหนึงพี่น้องเลยเนาะแล้วก็เพิ่นทางสิเดินทางไปแต่เช้าเนาะ เอ่อมีหยังแล้ว บ่ได้ซื้อหยังไปติ ซื้อหยัง ไปพี่น้องเลย เออ นี่พี่น้องเลยมีแต่ห้านเพลงนี่ ม่วนได้อยู่เฮือนอยู่เฮือนนี่พี่น้องอยู่พุ่นก็มีอยู่เนาะ เออพี่น้องเลยเนาะ ไปไปไปพี่น้องเลยนี่ก็ห้านอาหารนี่พี่น้องเลยเนาะ ครับอาดบ่ ฮะ อาดบ่ อาดก่อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าย่านงัวเข้าเออ มาแต่หาน้องบุญทวี พี่น้องเลยเนาะครับ ไป ครับอ่า ครับ อันนี้ก็แม่นบ่นี่เฮ้ย เปิดแล้วบ่เฮ้ย
เออเกิด
โอ้ คือสิขับมาได้เฮือนเราเลยเนาะ
เออทำกับห้าเดียวกันห้าเดียว
อืมนี่ ก็เป็นเต้นเป็นเต้นไปซั่นเนาะ
ฮะ
ก็เป็นเต้นไปซั่น
เล็
ฮะ เออ นี่มานี่ก็แม่นอีกเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ ห้านบ่กินลืมนะห้านบ่นะข้าวอะแต่ว่าบ่ตรงๆว่าพี่น้องเอ้ยบ่ยาวบ่ได้มาจักเทื่อ ถ้ามาไปกินก็ไปกินทางอื่น
มีเงินติ
เออ มีเงิน ไปพี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยม ไป
ใส่เลือด
เบิดเท่าไหร่แล้ว
สามสี่แล้ว
เบิดสามสี่ล้านแล้ว
สี่ล้าน
อืม
หลายมืออยู่
เพิ่นบ่ให้ออกง่ายบ่
แม่ลงเด้
ฮะ
แม่ลง แม่เหี่ยวเด้
ถึงถึงขั้นได้เย่เลยบ่
เออ
ครับอ่า ก็ว่าสิไปแหละพี่น้องเอ้ยจั่งใด สองจิตสองใจอยากไปแน่บ่อยากไปแน่ บ่ยาวก็ได้ แต่ว่ามื้ออื่นต้องได้ไปแล้ว มื้ออื่นแล้วบ่ยาวสินั่งรถไปเนาะ ครับ น้องมานอนเฝ้า อยู่ผู้เดียวบ่
ขายคนก็อยู่นะ
ฮะ
มันบ่นอน มันบ่นอนได้แต่ไปนั่ง
เออ
คือตึกอยู่เทิงแหล้วมันใหญ่ตึกนี่มันน้อยๆโอ้โห
อันนี้มันคือหยัง แม่นบ่นี่
อืมได้หมดเลย เออ
เป็นตาถ่าย
เบิดได้ได้เลือดนะ
เป็นตาถ่ายอยู่บ่
ถ่ายก็เอาถ่ายไปขอให้มันหาหมอไปก่อน หาหมอไป ไปแน่บ่
ยังวิ่ง
หนาแล้วก็อยากบวมๆเนาะ
บวมยาเด้
บ่แบบหนาไข่ตะกุด
แย่ทุ่ง
เอ้าคือว่าใส่เลือด
ใส่เลือด
ใส่เลือด
ใส่แล้วใส่แล้วก็หมดละ
ใส่กับเบิด
ใส่ต่อ ใส่เลือดอีกเลย
อยากกินข้าวเลย
อยากกินข้าว
โอ้หามื้อบ่ได้กินเลย
เพิ่นบ่ให้กิน
เพิ่นบ่ให้กินบ่
บ่ให้กินข้าวบ่ให้กินน้ำบ่ให้กินหยังเลย
อ๋อ
นี่น่ะ
แนวก็จะเอาออกครับแม่
กินจอกหนึ่งอืม
อืม
เรียนมา
หม้องนอนก็ คับแคบเนาะที่ตัวที่นอนจะปานใด
คันแหละ
ลิ้น
โอ้ยไปที่อื่นเลย
เพราะว่า ตึกเก่าเพิ่นยังบูรณะเพิ่นกำลังซ่อมแซม
อ๋อ
เพิ่นก็เลยให้ คนเจ็บมานอนที่ก่อนเด้
เอ๊ะ เอ๊ะมันพอเท่าไหร่นี่เอ๊ะ
บ่เกี่ยวกับบ่ได้
อืม
มันฮอตฮอตเช้าดี
ใช้เลือดจักถุงก็
แต่จอมยัง
สอง ว่านนี่ใส่ไปแล้วถุงหนึ่งก็
ถุงเท่า
ใส่ตอนเช้าเออใส่ตอนแลงตอนเช้ามาแล้วก็ จากเลือดสิบสี่เหลือเลือดสิบแปด
อืมถุงเท่าใดนะ
ทุ่งล้านสาม
อืม
โอ
ล้านสาม
้ยมันมันมันสิหัก
ก็หายากอยู่ได้เลือดนะกรุ๊ป เอ บี ลูกเพิ่นมีแต่ บี
กรุ๊ป เอ บี
แม่น อืม ใส่เข้าไปเลยมีแห้งบ่บัดนี้ไข้แน่บ่เช้าแล้ววินหัวค่ะ
โอ้
อืม
อันนั้นบ่พอกูประกอบปูนอะไรบ่
เดี๋ยวมันก็สิไข้เลย
ตอนมานะพี่น้อง
คนจะตายแล้ว
อะไร เพิ่น
เออ
เงือนหัวขึ้นไปก็บ่ได้
เออลูกอุ้มยังเลย เมื่อยังตาย
อืม
อืม
เจ็ดเจ็ดเก้าจะได้สักที เพิ่นว่า เพิ่นก็นั่งเว้าดีๆแหวะๆได้ตอนเช้าก็
เออ
นั่งว่า
อ่าสูบยาเงี้ยเลย
ผู้ที่เศร้าเบิ่ง
หน้าเสียงหันมอยเลยนะเสียงเมื่อยแห้งแล้วมันแห้ง
กูเศร้านี่กูว่าที่ดีงามนี่หาเงินมาให้กูเลยสิซื้อเล็บซื้อแป้งมาทา
บัดนี้เฮาสิเข้าไปแกงหน่อไม้ เพิ่นฮ้องเฮาว่า
คือปะ
เงินเงินเงินว่ะมามามาว่ะกูปวดขี้ปวดฮากว่ะสิบ่รอดแล้วว่ะ
อืม
โจมเข้าห้องก็ยังสิบ่รอดเลยนอนถ่าย
กูบ่ได้ซอย
มันใจของมันขึ้น
เป็นคือแบบเก่าเนาะคันจะไปขับรถมา
แล้วหมอวันนี้
แบบนั้นเลย
คอยบริกินข้าวหามื้อนะหากินข้าวเฮ็ดดี
อืม
จะกินจะบอก
ขนม
บัดนี้หมอเพิ่นว่าเป็นหยังบัด
อืม
ฮะ
อยู่เมื่อบ่อยาก
หึ
หมอเพิ่นว่าเป็นหยังเลย
อันเก่าแพ้เป็นหยังเกาะ
ป้ามามันนี่บ่เห็นอยาก
กระเพาะลำไส้
มันใช
กับ
ยังบ่เห็นสิอยาก
่
กระเพาะลำไส้บาด แล้ว
เฮ็ดให้เลือดออกในกระเพาะ
ถ่ายออกเลือดซื่อเนาะ
เออถ่ายเลือดแล้วก็มันออกในกระเพาะนำ
อ่าเลือดเราเคยเห็นเสือ
อืม
หลุดเลือดเลือด
แล้วมันก็เริ่มสิหนักหนาแล้วกินบ่คะลำ
อ่าเลือดเลย
มันก็ใส่
มันเลือดจางบ่
บ่ได้เนาะบ่ได้นั่งเฮิงเลย
เลือดลงเลือดตกเข้าใจบ่เลือดตกบ่แม่นเลือดจางเลือดจางยังดีแต่จากเลือดเฮานี่คนปกติฮะ
ใส่เลือดเลยจังได้นั่งได้แน่
สามสิบขึ้นไป สามสิบขึ้นไปยังอยากตกแล้ว
อืม
แต่บัดนี้สิบสี่บัดนี้ได้ใส่ใส่เข้าไปแล้วละสิบแปดอีก ความหมายเลือดมันบ่พอ
มันเว้าเก่งเนาะเอียนะ
ถ้าเลือดจางยังว่าเออเมื่อยธรรมดาแต่เลือดนี่
ผู้ขามันกินแต่น้อยๆก็ดีเลย
มันหลุดแฮง
บุรุษออกมันออกแล้วเอาจบ
มันออกนำถ่าย
ถ่าย
ถ่ายมันเศร้าอยู่เด้
ถ่ายออกเลย
เราเป็นคือแบบบางทีนี่เลยเป็นคือเขาหมอทีเลยคันเราไปเฮ็ดเวี
อ้างเว้าหยองเว้าหยัง
โอ้
ยกหั่นแหละครับเป็นลมเหมือนเนาะปาเนาะแบบนั้นแม่นบ่
ตายใส่ใส่ใส่ตัวบ่เป็นตาคน
อืม เราเป็นคือบางทีนี่เลย
มึงบ่ทันได้คั่วขี้กูเด้อ
หากเราอยู่เรือนซื่อๆอันนี้ค่ะ
ให้เขาบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนี่ย สามมื้อสี่มื้อห้ามื้อนี่แหละ
กินก็กินบ่หลายบ่
เอออีโง่นั่นแหละขัว
มันบ่ได้กินเลย
อีโง่
เป็นสุดก่อนก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อยแต่ว่าบื้นไปส่งน้ำ วันนี้ไปส่งน้ำแบบปวดขี้ปวดฮากวันนี้เนาะปะเนาะเป็นแบบนี้กันเลยบ่
อืมเป็นแบบนี้กันเลย
เป็นเพื่อนประตูค่ะ แบบนี้เลยเข้าห้องน้ำแบบถ่าย คันบ่ตั้งโต๊ะแล้วก็เป็นวินเลยนะ
เบิดเท่าใดได้ใช่
นะเจ๊เจ๊เป็นคนออกเงิน
เจ๊บ่
เจ๊เป็นคนเบิก
เบิดเท่าใดได้ค่าจ้ะ
สี่
สามสี่ห้าล้าน
สามสี่ห้าล้าน
สี่ห้าล้าน สามล้านสี่ สี่ล้านปลาย
เดี๋ยวมันดังมันเดือดมัน
ใส่สองถุงได้กี่ถุง
หมดสี่สี่ล้านปลายพี่น้องเนาะว่าทุงเลือดกระทุงละล้านปลายเนาะ
นี่นะใครแน่เป็นนักเป็นสปอร์ตขัดยังบื้นไปเห็นเรียกค่ะ เมื่อยแห้งดิ อันนี้ยังว่าอยู่เรื่อยแล้วเขามาหุ้มหมอทัน จุดก่อนเราไปเห็นเรียกเห็นเรียกแล้ว เมื่อยมันแดดมันร้อนนะ
นี่ก็แม่นเนาะเพิ่นรู้จักกันบ่
จักว่า บ้านเด็ก
อืม
ทุกชั่วโมงเนี่ยส่ง
อืม
เนี่ยส่งทุกชั่วโมงเขา
ยามันมันเลี้ยงใหญ่เลย
บ่ฮอด เนี่ยช่วงจะชั่วโมง
ทุบมันเลยนะ เขาให้ใส่จะสมอง
นะเขาให้ใส่ตลอดเหรอวะ
เขาให้ใส่จะเราจะออก
แต่เวลาเรากินข้าวน่ะกินหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
กินข้าวก็กินข้าวเจ้าบ่สอง
จนเจ้าออกหมอกูแหละจนเจ้า
เป็นถ้วยคำว่าเรากินข้าวกินน้ำนะ
แน่นอนแบบว่าเจ้า
คือเราสิบ่เป็นหยังนะ
เจ้าแบบยังลุกได้ย่างได้เขาจะเอาออก
ทางไม่เลย
แต่ว่าเจ้ายังบ่ได้วินในหัวนะนี่
จนเมื่อบุนะจนเมื่อ
อันนี้เรายังอยู่ลุกบ่ได้เด้ อืม เขาบ่ได้ให้ย่างเขาบ่ได้ให้ตีงว่าซั่นซะ
จะได้ไปตีมัน
เขายังบ่อยากให้เจ้าย่างย่างเลือดมันสิออก
ของกูบอกบ่ให้ตีเด้อบ่ให้ตีเด้อ
เลือดมันสิ
เรามีคนหม้องนอนเนาะ นั่งอยู่แบบนี้แหละเบิดคืนพี่น้องเอ้ย บ่มีหม้องเหยียดนอนนะ
น้อย ชัดแล้วกัน
อืม
จนสามเที่ย
อืม เมื่อยอยู่เด้อ
ว่าเขาเห็นโชคเขาเห็นโชคว่าไม่ได้
เออหมอเพิ่นว่าให้อยู่จักมื้อนี่
มันทำได้
สามสี่หาไปแล้ว
ครับ
ผิดแหละ
อืม
สามสี่ห้ามื้อนี่คือใช้เลือดตลอดบ่หรือว่าแนวใด
สุดตอนน่ะก็เกือบสองทิศ
บ่ใส่เลือดอีก ใส่เลือดอีกถุงหนึ่ง
สิบมือ
ใช้เลือดนี่
บ่ได้
เบิ่งอาการเบิ่งอาการว่าอืมเบิ่งอาการว่าคันใส่ตัวนี้แล้วเลือดบ่หลุดก็บ่ได้ใส่อีกคันใส่แล้วหลุดก็ต้องได้
ใช้เลือดนี่หาสิใช้ถุงหนึ่งบ่
จน
ตื่มอีกคันใส่ตัวนั้นก็ได้ตื่มอีก
จนถ่ายจนถ่ายเท้าไปแล้ว
เลือดปกติเลือดปกติ
อืม
โทรไป ไม่ได้โทรไป
นี่แหละเรายัง มือหูมือตาเว้าได้ช่วง
บ้านนี่เป็น
ก่อน
ไม่ได้โทร
ตีงก็ยังบ่อยากได้พลิกก็ยังบ่อยากได้
ลองส่งมาเลย
ไผเว้าก็เหี่ยวโลดแหล้วเขาใหญ่ทรง
<laughs> เราบ่ได้รู้เลย
เหี่ยวโลดเด้งโลดตามสบาย
มันออกไป
โอ้ย
<laughs>
ไม่เขาของเขาบ่ได้ให้เพิ่นไปซะ
อืม ปวดก็เหนียวเลย
แต่เขาเนี่ย
เพิ่นบ่ให้ลุกย่าง
ฉันเขาก็บ่แหงน
เออ
คนบ่เคยใหญ่แล้วมันแบบ
นี่
เขาบ่ให้ตีนคิงไปใส่นะ
โยมเบิ่ง
เขาบ่ให้ลุก
เพิ่นบ่ให้ลุกย่างพี่น้อง
เวลาแกมาโพสโล
ให้เรากินและทัดยานนะ
กินแล้ว
ยาพวก
ถ้าคือยาไม่
มันนอนยากคันตึกเก่านี่สบาย
อืม
มันบ่ได้แคบแบบนี้
มันนอนนั่งก็บ่ได้เหยียดแอวเราบ่ได้เนาะ
นะตึกอะไรของเขาให้นอนช่องเตียง
โอ้ พี่น้องเอ้ย หม้องอยู่หม้องนอน
เนี่ยมือเศร้าผมก็แล้วโอ้ย
แต่ว่ายามเรากินข้าวน่ะกินหลายหลายนะเป็นเป็นถ้วยเป็นถ้วยคือเราสิแข็งแรงไวนี่
เออเป็น อ้าวก็บ่ยากก็บ่กระเพาะบ่กินหลายแล้วอืม
กินหลายกินหลายแล้วมีแฮงมีแฮงก็ไปเฮ็ดเวียกอีก
หลายดี กระเพาะกระเพาะ
เฮ็ดเวียกแล้วก็เมื่อยอีกหั้นน่ะ
อืม ปกให้เราเด้อบ่
ใจบ่ขาด
พืชเลย
ใจบ่ขาดบ่แล้ว
แบบมีแฮงแล้วก็เคยคนเคยเฮ็ดเวียกเนาะนี่แต่เขาบ่สั่งก็บิดรถไปโลด
ว่า
คันมื้อนี้เพิ่นยังให้คนอื่นไปเด้นี่คันเพิ่นบืนไปนี่ย้าน
อืม
มีคนสั่งได้มื้อนี้ก็เพิ่นให้เขาไปให้
ใจบ่ขาด
อืม
คันเพิ่นบ่เมื่อยแฮงนี่สงสัยเพิ่นไป
ได้หลายบ่ได้แห่งดี
ย้านได้หามาอีก
ว่าได้หลายบ่ได้แห่งดี
อืม
มันเป็นไปบ่ได้
อันนี้ครับมื้อเช้านี่ฟังเสียงเพิ่นก็ยังแบบ
ปัวสาม ปัวสามคืนแล้วปัวสี่มะเร็ง
เมื่อยหั้นนะ เว้าเสียงออกไปสิบ่มีแฮงเลยมื้อเช้านี้นะมันมัดได้แหน่สูงก็หยุดอยู่
อืม
มุนมัดเฮาก็ยังอันนั้นตอนตอนออกลูกก็ยังมุนมัด
บ่ได้พอมัวบ้าน
มันบ่เคย
เพราะว่าเพราะว่าสามคืนเลย นอนเถอะแล้วนั่งในโทรศัพท์อย่างนี้
อ่ะมีแต่ให้เราพักผ่อนไว้ซะเนาะ
เพราะว่าเป็นหยังคือเสียหลายโรงหมอนี่เพราะว่าเป็นโรงหมอของทหารเราบ่แม่นทหารแหละเราเสียเต็ม
อย่ามา โทรอยู่
ก็คือกับอันเอกชนอันนี้ก็เพราะว่าเราบ่แม่นพนักงาน แต่ว่ามันเทียบเท่ากับโรงหมอแขวงมันใกล้เรือนแหน่เราก็เลยแบบสะดวกในการเที่ยวไปเที่ยวมาหั้นนะไปไกลก็ส่ำกันใกล้บ้านใกล้หยังก็เที่ยวไปเที่ยวมาเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
พระเจ้าก็บริหารดีนี่ไปนอนหัวเมืองอะไร
อืม
ให้ข้ามไปหาห้องห้องละละพันห้า
อยู่ยากเลย
ผู้สาวผู้สาวคนไทย
อยู่ยาก ที่เขาปวดไม่แก่
แค่มึงเลยจะมาบีบบีแขนเรามันไม่เอายามาหน่อยแล้ว
ไปจะมาลองไปหาคุณมือได้อะไร
ตัวนี้บอก
ปวดบ่มันปวดบ่
เราในนั้นเรา
เห็นจะหาไป
เส้นเรา เส้นมันลอยมันนะ
มันเจ็บมันตึง
ว่าเป็นหานะเห็นจะหา
ก็ปวดตั้งแต่ได้มาอยู่แล้ว
เออ มันนี่แหละยาข้างนี่แหละ
เส้นตึงบ่
ไป
มันลอยเข้าใจบ่ไปเฮาลอย
เสียบ บอกมันจะไม่เสียบเสียบไม่แข็ง แล้วซื้อไปแต่สิบพันตั้งไว้แล้วผมแห้งเลย
เรื่อง
เรื่องเนาะ คล้ายๆเราเลือดเราลดนะพี่เนาะ แบบบ่มีเลือดนะนะ
มันตั้งนี่
คือว่ายังยังบ่พอได้เลือด เพราะว่ายังเหลืองอยู่ดิเลือดเรา
แห้ง
เลือดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เออ
ขนาดเซาสี่ก็ยังรุด
มันแห้งดีว่ะ
เพราะว่ายังเหลืองอยู่
บอก
เห็นบ่คือเฮานี่
ใครแน่บ่มีแฮงบ่
คือบ่ยาวนี่ปกตินี่พี่น้องนี่ คือกลับมาเทียบกับของเราเห็นบ่
ไว้เลยวะ
เลือดเราที่ขึ้นกับเปอร์เซ็นต์ ขนาดเซาสี่ก็ยังว่ารุดอันนี้สิบแปด
ได้สองมือสามมือ
ใส่ถุงหนึ่งก็มีแต่เซาสามหนึ่งดิ
อ๋อ
บ่ลดลง
ใส่ซาวหนึ่งดิ
ไม่ใช้มีถุงอะไรใส่แน่นอน
ไม่ได้ก็ได้ใส่ถุง
แล้วก็เลยครบหมดครบสนิท
หึแฮงคนบ่
เจ็บบ่เราเจ็บบ่จ๊ะ
ฮะ
มีแข็ง
เอาว่าคนบีบให้เคยบีบแฮง
ลงนี้
ฮะนี่
นี่ลงมาอีกแห้งโห
ว่าไม่ได้เดี๋ยว
เออ เอาว่าคนเคยบีบแฮง อีเมะเพิ่นมักแห้งๆอีแม่ฮะ
ท้องเจ็บท้อง
มีบางนี่บางเอ็นบางเสียงนี่มันนี่ มันโหลมีแข็ง
แต่ว่า
ใส่อยู่แล้ว บางถงสองถงนี่นี่เลยพอ
ปวดบ่
ปวดมีแข็ง
นะ อย่าไปคืดอย่าไปคืดอย่าไปคืดจะนาฬิกามันบอก
เนี่ย
จะคืด
แห้ง
แห้งบ่
จะนาฬิกามันนะ
แห้งรถเป็นแข็ง ไอ้ตัว
แห้ง
แม่ แม่
แข็งเจ็บเลย
มีแล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้ก็อึดเลย
ระบบบ่ได้นี่ ทั้งลูกทั้งอะไร มันเราขึ้นมาแล้วแบบมีแขกเราปั้น
อืม
เพื่อมันชิลงแพ้
ปั้นบ่
โอ้ยแบบมีแขกปั้น
เจ็บไปสองเบื้องนะ
ไอ้
อืม
เป็นอะไรเป็นอะไร
โอ้ยแล้วเบื้องหนึ่งนะ
ฮะ
ไว้อยู่แล้วเบื้องหนึ่งแล้วเบื้องนะ
ฮะ
เอาไว้
สามสี่คนเลย สามคนสี่คนห้าคน
น่าเหลือง
เหลืองอะไร
เดือดบ่พอเลย
เหลือสิบแปด ตัดมาหมดทันดอก
อืม
เสพรีรอรอ
ทันอยู่ตีนเราแห้งเออ
เปลี่ยนยังไง
แห้ง เห็ดแห้ง
ว่าคนเดียวจะเอาหลบมา
ว่างครับ
หนาวเลย
คือเมามากเลย
นวดตีน
อย่ามาเอาว่าว่ามาเอาแน่จะมือ
น้องคนไปว่าที่ได้มีแต่ว่าไม่ตู้เที่ยวมา
เหลืองเห็นเดือดบ่ บ่มีเดือดเนาะ เป็นเอ่อเดือดทางปกติ
บ่ได้คอยเที่ยวนะ
นี่ยังมีสี
นี่นะ
จะเลย
เหลือสิบแปดเนาะ ยานี่บ่ค่ะยาเขียว ต้องยาเขียว ปิ่นก้น
มันเดี๋ยว
เออ
เอาแล้วนะ กินกินเลย
เต็มหลัง เต็มหลังเดี๋ยวจะเหงา
เออ
ปิ่นก้นจะหนาแล้วเราจะเหงาเหมือนกัน ปิ่นก้นจะหนาแล้วเราจะเหงาเหมือนกัน
มันมมีบอลอยู่
โอ้ยลองดูเรื่องกันเนาะ
แล้วเราไปว่ายังดอก ยังบ่มีบ่อยู่เฉยๆเนาะ
อะไร เออ
เป็น แค่นี้บ่ แห้งอยู่บ่ บีบแห้ง
ยาอย่างยานี้ ยานวด
เออพยานนี่เลย
ยานี่เหรอ
เออ
เขาซื้อใหม่เดี๋ยวจะไว้ใจของเรา ก็เลยเห็น
อ่ะซะพี่น้องกันเนาะก็มีแต่
ไว้
มาเยี่ยมทางเฒ่าพ่อแล้วก็
เขาไปหา
เพิ่นใส่หืดใส่ยาเนาะตอนนี้ก็คือว่าไง อ่าลำไส้ ลำไส้บาดพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ แล้วก็ เป็นอิหยัง
หนาว
ตั้งทรงก็ขึ้นแน่แล้วก็
ซื้อบ่โต
อ่าเลือดก็ลดลงอีกแน่แล้วก็ เกี่ยวกับตับนำนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีอีกหลายอย่างนะพี่น้องเบาหวานพร้อมเนาะ นะหลายอย่างเบาหวานก็เป็นเนาะ เอาสำหรับพี่น้องไว้สำหรับคลิปนี้ทั้งหมดเองจบคลิปปิดคลิปเพียงแค่นี้เพราะว่าบ่อยากรบกวน คนไข้คนอื่นนำเนาะให้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องเอ้ย
เอาไปอันนั้นเบิ่ง เท่ดิเท่
ให้คนอื่นเพิ่นเตียงอื่นพักผ่อนนำแต่ว่าก็ บ่ได้พักหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละอันนี้ก็หม้องอยู่หม้องนอน อ่าทางน้องพี่น้องเอ้ยมามามาเบิ่งเนาะทางหมอยาเองก็ อันนี้เนี่ยเป็นหยังจ๊ะนะ
แกมันก็แห้ง
จักอันนี้เป็นหยังปะ ไก่วะ
อันนี้โอ้ยไก่นั่นหนึ่งเจ็ดมันกันนะมันกัน
ไก่
ไก่บ่จ่อยเสีย
เลือดโลด นะ
เสียหมดเลย
ไก่หยัง
นั่นเลย
เออไก่ตีแล้วค่ะ
คือเมื่อวานนี่
เป็นหยัง
บอกเลยนะเตือนไปนะเอาเอาไปเข้า
ไก่ตีขูด
บ่ได้บางอัน
เนาะไก่ไก่ตีได้ขูดก็บ่เข้าใจ
บักอันหักมันเจ็บแล้ว
เออ
เอาผู้ไว้ เคย
เอาอยู่ดีมีแฮงจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีฮะ
ลองเบิ้งมีไปนะ